สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำข้าวผัดนรกหมูสไลด์ค่ะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาหั่นมะเขือเทศก่อนเลยนะคะ ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆหนึ่งลูก แต่ว่าเราเอาเม็ดออกด้วยนะ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าค่ะ หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็พักใส่ถ้วยเอาไว้นะ ต่อมาค่ะ เป็นหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่เราใช้หนึ่งหัวเล็กนะ แล้วก็หั่นเต๋าเช่นกันค่ะ หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ยีๆให้เขาแตกสักนิดนึง อ่า จะได้ไม่เป็นก้อนเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ ต่อมานะคะ แครอทค่ะ แครอทเราก็เอาสักประมาณร้อยกรัมพอนะคะ ก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเหมือนกันค่ะ อ่า หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะ อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ต้นหอมสองต้นนะคะ เราก็ซอยเล็กๆค่ะ ซอยก็สักประมาณครึ่งเซนเนาะ อ่า เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ อ่า สุดท้ายแล้วค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมวันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ สับแล้วก็จะได้สักประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะ เอาตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดู รับรองแซ่บสุดติ่งค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะ ข้าวสวยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็นค้างคืนนะคะ ก็ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ นี่น้ำพริกนรกนะหนึ่งร้อยกรัมจัดหนักเลยค่ะ นรกปลาย่าง ต่อมาค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นหมูสไลด์นะคะ ที่เขาใส่กับสุกี้สองร้อยกรัมค่ะ พี่กาญจน์ก็ลอกนะ แยกออกมาเป็นชิ้นๆแล้ว ต้นหอมสองต้นค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมสับสามช้อนโต๊ะค่ะ หอมใหญ่ก็หนึ่งหัวนะคะ หั่นเต๋าค่ะ แครอทหั่น เอ่อ มะเขือเทศนะคะ หนึ่งลูกค่ะ หั่นเต๋าเหมือนกัน แครอทก็ ร้อย ประมาณสักห้าสิบกรัมนะคะ ก็หั่นเต๋า ผงปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อน เอ่อ โต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่สำหรับจะทำข้าวผัดหมูสไลด์ของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนโต๊ะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเนาะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่กระเทียมลงผัดให้สุกหอมก่อนนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระทะเทฟลอนค่ะ อ่า สุกหอมได้ที่เราก็ใส่หมูสไลด์ลงไปผัดก่อนค่ะ อันนี้เราก็ใช้ตะหลิวนะ ยียีเขาแตกตัวนิดนึงนะ ไม่งั้นก็จะเป็นเกาะเป็นกระจุก เราเอาพอสุกพอนะคะเพื่อนๆ อ่า ไม่ต้องสุกมาก เวลาทานจะได้นุ่มๆ พี่กาญจน์ไม่หั่นนะ เอาชิ้นโตๆเลย อ่า แต่เขาเนื้อเขาจะบางนะ เสร็จแล้วเราก็ยก เอ่อ ออกจากเตานะ พักใส่จานไว้ก่อน เรากระทะใบเดิมนะคะ ใส่แครอทลงไปนะคะ พี่กาญจน์ไม่ใส่น้ำมันแล้วเห็นไหมคะ อ่า คลุกเคล้านะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดเลยค่ะ จะสังเกตดูนะ พี่กาญจน์ไม่ใส่น้ำมันแล้ว รับรอง อืม ไม่อ้วน ไม่อ้วน คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันกับแครอทนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะคะ อ่า ตัดด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ อันนี้ยังไม่ใส่พริก ยังไม่แซ่บ ยังไม่แซ่บ คลุกเคล้านะคะ ให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อนค่ะ แค่นี้ก็เริ่มหอมแล้วเพื่อนๆ นี่ ข้าวก็เป็นเม็ดสวยงาม ต่อมาค่ะ หอมใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศของเรา จะขาดไม่ได้ก็คือมูลละ เอ้นี่น้ำพริกมันนรกของเรานี่แหละ โอ้โห พูดผิดพูดถูก คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อ่า แล้วก็ตามด้วยค่ะ หมูสไลด์ที่เราผัดไว้เมื่อครู่นะคะ ลงผัดต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ อ่า คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็โรยด้วยต้นหอมที่เราซอยไว้เมื่อครู่นะคะ ผัดให้เขาสลบอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เป็นไงคะ ความแซ่บมาเยือน ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะทานกับ เอ่อ ผักสดนะคะ หรือจะเป็น เอ่อ เป็นพวกต้นหอมผักชีก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ที่สวนของพี่กาญจน์ไม่มีนะ พี่กาญจน์ก็ตกแต่งด้วยต้นหอมสักสองต้นนะคะ ให้ดูน่าทาน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดนรกหมูสไลด์ของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ